ครับ อันนี้ประสบการณ์เลยนะ ครับดูนะฮะดูนะฮะแบบนี้ไม่ได้นะครับ ลูกค้า ติดฟิล์มมาปล่อยให้ไหม้อย่างนี้ไม่ได้ครับ แค่แบบนิดๆลูกค้าก็ต้องมาลอกแล้ว อันเนี้ยเดี๋ยว ลองแก้ให้ลูกค้าดู อันนี้ต้องมีเวลาทำเยอะมาก ต้องมีทำเยอะมากโอ้โห เผลอๆแบบ เผลอๆทำได้แต่ว่ารอยเนี่ย น่า จะเต็มอะครับ อันเนี้ยเผลอๆแนะนำเปลี่ยนโคมดีกว่า
เท่าไหร่
เปลี่ยนโคมดีกว่า โคมก็ประมาณคู่ละหมื่นนะพี่ครับ โคมแท้ ครับ คู่ละหมื่นถ้าเป็นซีนอนนะ คู่ละ20,000กว่า อันนี้ก็โคมแท้ก็น่าจะอยู่คู่ประมาณ9,000หรือหมื่นเนี่ย มาดูหลังหลังนี่ทิ้งเลยครับ หลังนี่ทิ้งเลย ลูกค้าแบบเนี้ยหลังนี่ทิ้งเลยเห็นป่ะ มันดึงครับ ฟิล์มมันดึง ฟิล์มมันดึง อันนี้ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสผมมีโคมแต่งราคาไม่แพง นี่ก็ทิ้งไปก็เปลี่ยนโคมแต่งไป อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ลูกค้า ห้ามติดฟิล์มนี่ห้ามแบบ พอมันไหม้ปุ๊บมันดึง
อ๋อไม่แล้วรีบมา
ครับ แค่มันเหลืองเหลืองก็รีบมาแล้ว อย่างนี้ไม่ได้นะฮะอย่างนี้ไม่ได้ ครับครับครับโอเคครับ